สวัสดีครับ วันนี้อาร์ตนะครับจะมาแนะนำสินค้าตัวนึงที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของใครหลายคน เพราะว่าเราอ่ะพออายุมากขึ้นใช่ไหมครับ เราก็เจอของกินนู่นนี่มันน่ากินเยอะมากขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราห้ามตัวเองให้หยุดกินไม่ได้ถูกไหมเกิดมาแล้วก็ต้องกินของอร่อยนี่คือคติพจน์ของใครๆหลายคน แต่ว่ามันไม่ผิดที่เป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งการที่เรากินมากเกินที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันทำให้เกิดพลังงานสะสมตามต้นแขนต้นขาหน้าท้อง ส่งผลให้เป็นโรคอ้วนนะครับ พอเป็นโรคอ้วนเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือริ้วรอยมาก่อนวัยอันควร เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันส่งผลทำให้หน้าเราแก่เร็วหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสีย สิ่งที่ตามมาคือการอ้วนนะครับโรคอะไรต่างๆ เบาหวาน ความดันไมเกรนตามมาหมดที่สำคัญคุณต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าเรื่อยๆเลยนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ พูดไปเลยแล้วกันถามว่ามาขายของไหมคำตอบคือใช่นะครับก็นี่เลยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ วี เอส จาก Vasayo นะครับก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้ควบคุมเรื่องของฮอร์โมนการกิน ไม่ได้ไปกดเส้นประสาทให้อดอาหารหรือไม่อยากอาหารนะแต่แค่ควบคุมให้มันอิ่มเร็วอิ่มนานนะครับไม่ให้กินจุกจิกพอเรากินจุกจิกน้อยลงร่างกายก็มีพลังงานจำกัดที่เข้าไปแต่ว่าพอเราต้องใช้พลังงานเรื่อยใช่ไหม พลังงานไม่พอเนี่ยมันก็ไปดึงพลังงานตามต้นแขนต้นขากลับมาใช้ใหม่นะครับทำให้เนี่ยสัดส่วนลงเร็วที่สำคัญตัวนี้นะครับเขามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอ ดี ที นะครับ Advanced Delivery Technology ก็คือกินแล้วเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยส่วนผสมผมบอกก่อนนะอาจจะไม่เยอะเท่ายี่ห้ออื่นนะครับแต่เรื่องของการดูดซึมมั่นใจว่าชนะยี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับส่วนผสมเยอะแค่ไหนแต่ดูดซึมไม่ได้ ร่างกายก็ไปใช้ไม่ได้เหมือนคุณกินอาหารเสริมแพงๆกินไปร่างกายไม่ดูดซึมฉี่ทิ้งออกหมดเลยแต่พวกนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมที่พอดูดซึมเข้าพอเข้าร่างกายไปปุ๊บดูดซึมเอาไปใช้ไปช่วยเรื่องของการเผาผลาญไปช่วยเรื่องการคุมน้ำหนักได้หมดเลย ต้องบอกลูกค้าอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะทานตัว วี เอส เนี่ยครับสิ่งที่ตามมาคุณไม่ใช่แค่จะได้การลดสัดส่วนลดน้ำหนักนะคุณเหมือนคุณจะได้ชีวิตใหม่อะครับร่างคุณดีขึ้นพอคุณบุคลิกดีขึ้นคุณอาจต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อันนี้ คุณอาจจะไปเจอปัญหาเรื่องของการเสียตังค์ช้อปปิ้งเยอะอันนี้แล้วแต่ว่าไม่รู้สะดวกหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ต้องการ เรื่องของหุ่นดีหรอกเราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีไม่เจ็บไม่ป่วยเราอยากอยู่โลกนี้ไปนานๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วย วี เอส ควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดแล้วก็ร่างกายทำให้น้ำหนักตัวลดลงแล้วก็สัดส่วนเล็กลงฝากไว้นะครับ